ตอนรับแฟนรายการมวยดีมวยไทยสู่วีนัมเทรนนิ่งแคมป์สุดสาครมวยไทยยิมครับ วันนี้ผมพามาดูการฟิตซ้อมของฉลามร้ายเมืองชล อย่างปตทเพชรรุ่งเรือง ที่เตรียมทำศึก THAIFIGHT แอร์เรสวันชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่จะมีขึ้นในวันเสาร์นี้ โดยความพร้อมของเจ้าบีเป็นอย่างไร เราไปติดตามพร้อมกันครับ ฉลามร้ายเมืองชล ปตทเพชรรุ่งเรือง มวยหนุ่มวัย 19 ปีจากชลบุรี ดีกรีเจ้าของแชมป์มวยรอบอีซูซุคนล่าสุด เตรียมพร้อมร่างกายเต็มที่เพื่อสร้างประวัติศาสตร์ เป็นนักมวยที่อายุน้อยที่สุด ที่คว้าถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในพิกัดน้ำหนัก 67 กิโลกรัม และไม่ว่าคู่ชกจะเป็นใคร เจ้าบีมั่นใจจะผ่านไปได้
อีก3คนก็ประมาทไม่ได้ครับเพราะเขาก็คงเตรียมตัวมาอย่างดีผมก็เตรียมตัวมาอย่างดีที่สุดแล้วก็เอาชัยชนะได้แน่นอนครับผมมั่นใจครับผม
ยิ่งไปกว่านั้นการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทำให้ถ้วยพระราชทานในปีนี้มีความหมายต่อคนไทยที่นักมวย THAIFIGHT จะพลาดไม่ได้
ก็ปีนี้ก็เป็นถ้วยพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่9ใบสุดท้ายแล้วครับ เราก็ได้รู้กันนะครับว่าในหลวงท่านสวรรคต ปีนี้ผมก็อยากจะทำเพื่อท่าน อยากจะตั้งใจต่อยตั้งใจซ้อมเพื่อท่าน แล้วก็จะเอาถ้วยพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่9ไว้บนพื้นแผ่นดินไทยให้ได้ครับ
ติดตามชม THAIFIGHT แอร์เรสวันชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารรอบรองชนะเลิศช่อง 3 ของเราถ่ายทอดสดจากท่าอากาศยานนานาชาติอุตภเปาจังหวัดระยองในวันเสาร์นี้ตั้งแต่เวลา 18:20 น.ทางช่อง 3 ช่อง 33 และต่อเนื่องเวลา 20 น.ทางช่อง 28